สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ ตอนนี้พูนเสมอแทรคเตอร์มีด้วยกัน สาม สาขานะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา สอง จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้า และสาขา สาม นะคะ จะอยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลทางเกวียนนะคะ สำหรับเบอร์โทรที่ติดต่อทั้ง สาม สาขานะคะ กุ้งจะขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหาผานสวยๆมือสองราคาถูกๆนะคะ พลาดคลิปนี้ไม่ได้เลยนะคะ กุ้งจะพากุ้งจะพาลูกค้ามาเจอของดีของถูกนะคะ ซึ่งราคานี้กุ้งจะให้แค่ถึงแค่สิ้นปีเท่านั้นนะคะ หากลูกถ้าเกินสิ้นปีแล้วนะคะ กุ้งจะทำคลิปใหม่แล้วก็จะไม่ใช่ราคานี้แล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นราคาแบบราคาเหมาเหมานะคะ แต่ซื้อตัวเดียวได้ราคาเหมาไปเลย และราคาถูกมากค่ะ ลูกค้าจัดโปรโมชั่นฉลองฉลองต้อนรับปีใหม่กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวแรกนะคะ จะเป็นตัวโรตารี่นะคะ กดเช่นเคยนะคะ กุ้งจะให้ดูเบอร์นี้นะคะ สินค้าเบอร์หนึ่งนะคะ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท เป็นตัวจอบหมุนตราช้าง อาร์ เอ็กซ์ แปดสิบ เอ นะคะ ตัวนี้นะคะ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ ไปตามสภาพนี้เลยทุกอย่างเดิมๆ เราไม่ได้ทำสีไม่ได้อะไรเลยนะคะ สีสวยๆส้มมากค่ะ ลูกค้าสวยมากค่ะ อาร์ เอ็กซ์ แปดสิบ เอ นะคะ ราคานี้ ยังไม่พอใจยังยังถูกไม่พอใจสำหรับกุ้งเอาไปเลย สองหมื่นสองพัน ราคานี้นะคะ สองหมื่นสองพัน หากลูกค้าสนใจนะคะ เดี๋ยวพาไปดูใบตัวนี้ใบจะหมดแล้วลูกค้าต้องเปลี่ยนใบหน่อยนะคะ เราขายตามสภาพนี้ สองหมื่นสองพัน ราคาถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ แคปหน้าจอมานะคะ สองหมื่นสองพัน บอกว่ากุ้งให้ในคลิปไว้ สองหมื่นสองพัน นะคะ โครงสวยๆ ราคานี้หายากค่ะ ลูกค้ากุ้งบอกเลย ซื้อร้านอื่นไม่ได้ราคานี้นะคะ ถูกมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันที่เบอร์สองนะคะ เบอร์สองนะคะ นี่ เบอร์สองแคปหน้าจอได้เลยนะคะ หากลูกค้าสนใจ สองหมื่นห้าพัน บาท เป็นตัวผานบุกเบิกนะคะ ผานบุกเบิกโครงสี่ผานสี่ของตัวรุ่น เดี๋ยวกุ้งจะพาไปดูรุ่น รุ่น ดี พี สองสองสี่ เอฟ นะคะ ดี พี ดี พี สองสองสี่ เอฟ จะเป็นผานสี่ที่ใช้กับรถรุ่น สี่สิบห้า แรง สี่สิบเจ็ด แรง แล้วก็ ห้าสิบ แรงนะคะ ลูกค้า ใบจะเหลือประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ ตัวใบขี้เมายังเต็มอยู่นะคะ ลูกค้า กุ้งจะไปเร็วๆหน่อยนะคะ แต่ก็จะพยายามถ่ายให้ครบนะคะ สวยๆเลยค่ะ ลูกค้า กุ้งไม่มีภาพนิ่งให้เพิ่มแล้วนะคะ หากสนใจก็อันนี้เบอร์สองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูเบอร์สามนะคะ เบอร์สาม เบอร์สาม สามหมื่นห้านะคะ แคปหน้าจอนี้ไว้นะคะว่าเบอร์สามเป็นคลิป เป็นคลิปประจำวันที่สิบหกนะคะ วันหวยออกของเดือนพฤศจิกายนนะคะ นี่เลย ไปพร้อมยอยนะคะสภาพนี้นะคะเป็นผานเอ่อเป็นตัวจอบหมุนตราช้างนะคะโรตารี่ตราช้างรุ่น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ นะคะ รุ่นใหม่นะคะ นี่สภาพนะคะ มีสนิมเล็กน้อยตรงโครงตรงนี้นะคะแต่ใช้งานได้ปกตินะคะเดี๋ยวกุ้งพาไปดูโครงนะคะ เอ่ยพาไปดูใบนะคะใบประมาณนี้ ใบ ใบหมดแล้วแหละ ราคานี้นะคะ สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนี้กุ้งลดให้หน่อยดีกว่า เอาไปเลย สามหมื่นสามพัน ราคานี้นะคะ สามหมื่นสามพัน ตัวนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเบอร์สี่นะคะ เบอร์สี่คือตัวนี้นะคะเป็นผานพรวน นะคะรุ่น ดี เอช สองสี่ห้า หก เอฟ สำหรับรถรุ่น สี่เจ็ด เอ่อ สี่ห้าสี่เจ็ดห้าศูนย์นะคะ นี่ใบเต็มค่ะลูกค้ารถติดกับติดมากับรถใหม่นะคะราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลดให้พันหนึ่งดีกว่า สองหมื่นสี่พัน แต่สีส้มมากสวยสวยจริงๆค่ะลูกค้าสวยทุกจุด นะคะ นี่น็อต ใบขี้เมานะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ล้างเลยสภาพนี้เลยนะคะ ติดมากับ แอล ห้าสิบ เอส พี สภาพสวยๆค่ะให้ สองหมื่นสี่พัน แต่นี่ถ่ายรูปไว้ก่อน แล้วก็ท้วงมาเลยนะคะว่าในคลิปพูดว่า สองหมื่นสี่พัน นะคะ ถัดไปเบอร์ห้า เบอร์ห้านี้นะคะ นี่เป็นผานพรวนนะคะสภาพนี้เลย แปดพัน บาท เอาไปเถอะขายเป็นเศษเหล็กยังได้ราคา เยอะกว่านี้เลย นี่นะคะสภาพขี้เมา สภาพจริงๆใช้งานได้แหละเขาใช้งานมานะคะก่อนที่จะขายรถมามันติด รถมานะคะ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ ช่างเบานะคะ แปดพัน บาท หากลูกค้าท่านใด สนใจนะคะ อันนี้ แปดพัน บาทถูกมากๆเลยค่ะเบอร์ห้านะคะเบอร์ห้า แปดพัน บาทเดี๋ยวเราไปดูเบอร์หกนะคะ เบอร์หก หมื่นห้าพัน บาทนะคะเป็น ดี เอช สองสอง ห้า ซี นะคะ สภาพนี้นะคะใบเต็มนะคะลูกค้า ใบขี้เมาก็เต็ม หมื่นห้าพัน ราคานี้แหละกุ้งใส่ติดสามสี่ได้สามสองได้สามศูนย์ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันอีกนะคะข้างใน เมื่อกี้นี้เบอร์หกแล้วเดี๋ยวเราไปดูเบอร์เจ็ดนะคะ เบอร์เจ็ด หากสนใจตัวไหนสอบถามที่ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ นะคะเบอร์เจ็ด สองหมื่นห้าพัน ให้ไป สองหมื่นสี่พัน เหมือนกันนะคะอ่าเดี๋ยวพาไปดูตัวใบเต็มทุกอันนะคะนี่ใบขี้เมาเต็มเลยน็อต เนี่ยราคาถูกนะคะเป็น ดี เอช สองสี่ห้า หก เอฟ นะคะใช้กับรถรุ่น สี่ห้า สี่เจ็ดห้าศูนย์ นะคะ นี่เลย ใบเต็มนะคะใบยี่สิบสี่นะคะ เบอร์เจ็ด สองหมื่นสี่นะคะแคปหน้าจอไว้บอกว่าในคลิปกุ้งบอกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน ถัดไปเบอร์แปดนะคะ เบอร์แปดเป็น ดี พี สองสองสี่ อี ใช้กับรถรุ่น สามหก แอล สามหก แอล สี่สิบ นะคะ นี่ ใบแบบนี้นะคะ ใบขี้เมายังเต็มอยู่นะคะส่วนใบนี้จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะใบผานนะคะ ก็ใบยังเต็มอยู่นะคะราคานี้ไม่แพงค่ะลูกค้าถ้าหลุดไปก็คือ ต้องไปซื้อที่ร้านอื่นจะแพงกว่านี้ถ้าหลุดไปก็คือหลุดไปที่มือพ่อค้านะคะ สวยๆค่ะลูกค้าเบอร์แปดเราก็ต้องไปเบอร์ เก้าเดี๋ยวหาเบอร์เก้าก่อนเบอร์เก้าอยู่ไหนท้ายๆคลิปจะเป็นโรตารี่นะคะ เบอร์เก้านี่เบอร์เก้าจะเป็นผานบุกเบิกผานสามนะคะ ของ ดี พี ดี พี สองสองสาม ซี ใส่กับตัว สามศูนย์ สามสอง สี่ สามสี่ ได้นะคะ สวยๆเลยอันนี้มันเป็นฝุ่นเฉยๆนะแต่แบบมันติดกับรถใหม่มา รถใหม่ปีมามากๆรถแบบปีเดียวอย่างเงี้ยค่ะดูใบขี้เมายังเต็มอยู่ส่วนใบนะคะยี่สิบสองนิ้วเต็มๆเลยค่ะลูกค้าเดี๋ยวกุ้งราคานี้นะคะเบอร์เก้าเอาไป หมื่นเก้าพัน เอาไป หมื่นเก้าพัน เลย ราคานี้ให้ถึงแค่เดือนธันวาวันที่ สามสิบเอ็ด สองห้าหกหก เท่านั้นนะคะ หมดจากตรงนี้ไปไม่ใช่ราคานี้เราจะมาทำคลิปกันใหม่นะคะลูกค้ายกเลิกราคานี้นะคะเบอร์สิบ สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสามพัน นะคะเป็น ดี พี สองสองสี่ เอฟ นะคะเป็นผานสามของรุ่น แอล สี่ห้าสี่เจ็ด และก็ห้าสิบนะคะสภาพใหม่มากลูกค้าไม่มีรอยดามรอยเชื่อม แต่มีนี่ตำหนิตรงนี้นะคะนี่ เอาไปค่ะ สองหมื่นสามพัน นะคะ สภาพนี้ ใบ นี่ สวยๆนะคะลูกค้า ถ้าใครกำลังมองไว้ใช้งานจะใช้ต้นปีหน้าซื้อไปก่อนเลยค่ะเพราะราคาจะหมด เขตสิ้นปีนี้เท่านั้นแล้วเมื่อกี้นี้เบอร์สิบแล้วก็อันถัดไปก็เบอร์สิบเอ็ดนะคะเบอร์สิบเอ็ดจะเป็นผานสามเหมือนกันนะคะราคา หมื่นห้าพัน หมื่นห้าพัน ไปดูสภาพอันนี้เป็นฝุ่นนะคะแต่จริงๆคือแบบ นี่ มันมีฝุ่นจับนิดนึงนะคะ เบอร์ สิบเอ็ด อันต่อไปเบอร์สิบสองฝุ่นจับแต่จริงๆสีสวยถ้าเช็ดออกล้างออกคือสวย สองหมื่น อันนี้กุ้งก็จะ สองหมื่น แหละมันผานใหม่มากๆราคาเต็มอยู่ที่ สี่หมื่น นะคะลูกค้าผานคือผานใหม่มากแค่ล้างก็คือ สวยมากติดมากับรถหลักร้อยชั่วโมงนะคะลูกค้าใบเต็มนะคะเบอร์สิบสองแล้วก็ไปที่เบอร์สิบสามอันนี้ก็ สองหมื่น เหมือนกันเป็นเป็นผานรุ่น ดี เอช สองสองห้า ซี ใส่กับสามสิบ สามสอง สามสี่ได้นะคะใบสวยๆนะคะลูกค้าใบเต็มมากับรถหลักร้อยชั่วโมงได้ไปคุ้มๆจาก สี่หมื่น เนี่ยลูกค้าสภาพเนี้ยสีจริงๆสีมันส้มมากเลยนะแต่แค่ว่าแบบมันเป็นฝุ่นคำว่าส้มมากคือสีเดิมจากโรงงานเราไม่ได้ทำสีนะคะเบอร์สิบสี่ก็เหมือนกันเป็นตัว ดี เอช สองสองห้า ซี นะคะ ราคาเดียวกัน แล้วก็เบอร์สิบห้าตัวนี้กุ้งเอาไป หนึ่งหมื่นห้าพัน เลยให้ไป หนึ่งหมื่นห้าพัน เบอร์สิบห้าให้ไป หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะเป็น ดี เอช สองสองห้า ซี ใช้กับผาน สามสิบ สามสอง สามสี่ ได้นะคะ แล้วก็หมื่นเอ้ยเลขสิบหกนะคะ สิบหกตัวนี้คือส้มมากจริงๆแล้วนี่ฝุ่นเฉยๆใบเต็ม ใบเต็มทุกใบนะคะลูกค้าสนใจตัวไหนบอกมาเลยค่ะสามสิบรุ่นสามสิบ สามสอง สามสี่ใส่ได้ เบอร์สิบเจ็ดนะคะ รุ่นสามสิบ สามสอง สามสี่มีเยอะ แล้วก็เบอร์ถัดไปเป็นเบอร์สิบแปดนะคะ หนึ่งหมื่นสามพัน เป็นผานสามน่าจะใส่กับตัว สามหก สามสี่ได้นะคะแล้วนี้ก็เป็นผานสามของรุ่นสามสิบ สามสอง สามสี่ใส่ได้ผานสาม สองหมื่นตัวนี้ไป หมื่นเก้าพัน ได้เลยนะคะลูกค้า ให้ราคาแบบ ไม่ถูกใจยังแพงอยู่เฮ้ยอันนี้ใบขี้เมาอ่ะเอาไป หมื่นแปดพัน ดีกว่าใบขี้เมามันเหลือน้อย หมื่นแปดพัน ค่ะ อืมถัดมาเป็นโรตารี่เบอร์ยี่สิบนะคะ สามหมื่นแปดพัน สวยค่ะลูกค้าอ่ะดูสวยแทบจะไม่เคยใช้งานดูโครงนะคะ สามหมื่นแปดพัน ถ้าหมดสิ้นปีนี้ไปก็ สี่หมื่นสองพัน นะคะลูกค้า ไม่มีการลดแล้วนะคะลูกค้า สามหมื่นแปดพัน อืมนี่ใบ จริงๆกุ้งให้ไปอีก สามหมื่นเจ็ดพัน ก็ได้นะตัวนี้เอาไปเลย สามหมื่นเจ็ดพัน เบอร์ ยี่สิบ สามหมื่นเจ็ดพัน นะคะ เบอร์ยี่สิบ ถัดไปก็เป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ด อันไหนคือเบอร์ยี่สิบเอ็ด อ๋ออันนี้เบอร์ยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นผานพวนเหมือนกันนะคะอ่ะคันนี้เอาไปเอาเนี้ยไป หมื่นห้าพัน ให้ไป หมื่นห้าพัน เบอร์ยี่สิบเอ็ด พิเศษสุดๆนะคะลูกค้าลูกค้ายี่ อยากขายราคาไหนก็จะขายถึงแค่สิ้นปีนี้ แม่ค้าให้ไปเลยตัวนี้ หมื่นห้าพัน บอกให้มาดูที่คลิปเอ่อตัวนี้มันเขียนไว้ หมื่นเก้าพัน แต่กุ้งก็จะให้ หมื่นห้าพัน แล้วกุ้งก็จำไม่ได้หรอกลูกค้าก็ทักเอานะคะ ใบเต็มนะคะ ถัดไปเบอร์ยี่สิบสอง เหมือนกันอันนี้ สองหมื่น สีสวยๆผานแบบไม่ค่อยได้ใช้หลักร้อยชั่วโมงติดมากับรถหลักร้อยชั่วโมงค่ะลูกค้า รุ่นนี้เยอะที่ร้านมีเยอะตัวนี้เอาไปไม่มีโครงสวยแต่ไม่มีใบ โครงสวยนะ หมื่นห้าพัน ใช้กับรุ่นสามศูนย์ สามสอง สามสี่ได้หมดนะคะลูกค้า เบอร์ยี่สิบสาม หมื่นห้าพัน ถัดไปเบอร์ยี่สิบสี่ เบอร์ยี่สิบสี่ หมื่นเจ็ด ตัวนี้เป็นผานสาม หมื่นเจ็ด นะคะ ตัวไหนกุ้งอยากลดกุ้งจะลดเพิ่ม ลูกค้าสนใจตัวไหนก็บอกมาได้เลยนะคะ แล้วก็เบอร์ยี่สิบห้าตัวนี้สองหมื่น สองหมื่น ราคานี้กุ้งเน้นนะคะถึงแค่สิ้นปีถ้าหมดสิ้นปีนี้แล้วก็คือ หมดเขตเปลี่ยนราคานะคะ ถัดไปเบอร์ยี่สิบเจ็ด เบอร์ยี่สิบเจ็ด หนึ่งหมื่นบาทนี่โครงไปแบบนี้นะคะ หนึ่งหมื่น ขาย แปดพัน ดีกว่าอ่ะให้ลูกค้าไป แปดพัน นะคะเผื่อพ่อค้าไม่เห็นคลิปนี้ก็จะได้เอาไป นี้ใหม่ แล้วก็ถัดมาเป็น ดี พี สองสองสี่ อี นะคะใส่รถรุ่น สี่ศูนย์สามหกนะคะ สองหมื่น เป็นผานสามใบ ดูใบใบยังใหญ่อยู่ ใบขี้เมาเต็มหมดทุกตรงนะคะ สองหมื่น ราคานี้ถูกแล้วนะคะลูกค้า ดี พี สองสองสี่ อี ใส่กับรุ่นสามหกสี่ศูนย์แล้วก็ยี่สิบเก้า สองหมื่น อันนี้ก็เป็นพันสามของรุ่นสามศูนย์ สามสอง สามสี่ก็ใส่ตัวนี้ได้สามสี่ใส่ตัวนี้ก็พอค่ะรถเก่าแล้วเดี๋ยวมันจะหนักเกินไปใบเต็มเต็มทุกตรงผัดเหมือนผันใหม่มากคุ้มมากลูกค้าอันนี้เบอร์ยี่สิบเก้า และก็เบอร์สามสิบอ่ะเอาไปเหมือนเก้า คือลดแหลกแบบสิ้นปีเราต้องคืนทุนให้ลูกค้านะคะแบบสำหรับลูกค้าที่เป็น เอฟ ซี เราติดตามช่องเรามานานอ่ะไปที่โรตารี่ต่อเบอร์สามเอ็ด สามหมื่นสอง สภาพสวยๆคลิปนี้นะคะไม่มีตัวขาอันนี้อันเดียวแต่ใบเต็ม อันนี้ต้องพอกุ้งลงคนเห็นต้องต้องได้อ่ะอันเนี้ย อือฮึ นี่เลย ขาดอันเดียวเอง ขาดตัวเนี้ย ฐานอันเนี้ยให้ไปเลย สามหมื่นสองพัน ไม่ลดละราคานี้แหละเอาไปขายต่อได้ ได้ราคามากๆไม่ลดแล้วนะคะลูกค้าสำหรับอันนี้ เออสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ไกลกุ้งมีแนะนำรถขนส่งให้นะคะราคาไม่ไม่แพงอันนี้เบอร์สามสอง สามหมื่นแปด สามหมื่นแปด ใบ ใบใช้งานได้อยู่ใบเต็มใบดีนะคะใบพร้อมยอยเลยนะคะครบ อีกขาสกีครบนะคะ โครงเป็นแบบนี้นะคะ สวยๆค่ะอันนี้ สามหมื่นแปดพัน เบอร์สามสิบสอง นะคะอันถัดมาก็สีสวยเบอร์สามสิบสามขาสกีอยู่ตรงนี้อันนึง แต่ใบ ใบหมดแล้วตัวนี้ให้ราคาไป สามหมื่นสองพัน ลูกค้าใครที่ซื้อไปใช้งานอย่าพลาดคลิปนี้นะคะขอให้ทันพ่อค้านะคะลูกค้ากุ้งอยากให้แบบ ขอให้ทันพ่อค้าจริงๆสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปใช้งาน อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี อันนี้ก็เป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี เหมือนกันนะคะ เคยตั้งราคาไว้ สามหมื่นห้าพัน ดูไปเลยแต่วันนี้เท่าไหร่ไปดูกันค่ะ สามหมื่นสี่ สามหมื่น เบอร์สามสี่ สามหมื่นลูกค้า ใบเป็นแบบนี้ค่ะ ใบยังใช้งานได้อยู่ ขอให้ลูกค้าที่ซื้อไปใช้งานทันพ่อค้าที่จะมาดูคลิปนี้นะคะถัดไปนะคะเบอร์สามหกนี่สีสวยทุกตัวนะคะอันนี้ดัดเอาหน่อยนะคะเราขายตามสภาพนะคะไปพร้อมยอยใบเต็มนะคะลูกค้าเบอร์สามสิบห้าเราขาย สามหมื่นหกพัน นะคะ ถัดมาเบอร์สามสิบหก อันนี้เป็นใช้กับรุ่นสี่ห้าสี่เจ็ด นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน อ่ะ ดู ใบเต็มนะคะลูกค้าใบเต็มแต่โครงมันเป็นสนิมอ่ะไป หมื่นห้าพัน เอาแบบพอใช้งานได้นะคะราคานี้นะคะราคานี้ถึงแค่สิ้นปีเท่านั้นนะคะตัวนี้เบอร์สามเจ็ดใช้กับรถรุ่นสามสี่ สามหก สามสอง สี่ศูนย์ได้หมดไปตามแบบนี้นะคะใบเต็มค่ะเอาไปค่ะ สองหมื่นห้าพัน ขอให้ลูกค้าทันพ่อค้าที่จะมาเหมานะคะ แล้วเบอร์สามแปดดูราคาก่อน แปดพัน นะคะสภาพนี้ แปดพัน นี่สภาพนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ใบเป็นแบบนี้ ตัวนี้ เบอร์สามเก้า สามหมื่นนะคะรุ่น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง เอฟ ใช้กับสายสี่ห้าสี่เจ็ดไปเร็วๆนะคะลูกค้ามันคลิปมันยาวเดี๋ยวลูกค้าขี้เกียจดู นี่ สามหมื่นเท่านั้นนะคะ เบอร์สี่สิบ เบอร์สี่สิบเสียสองหมื่นสองพันสวยมาก มากับรถหลักร้อยชั่วโมงสามสองนะคะ แล้วก็เบอร์สี่เอ็ดนะคะเป็นผานสามนะคะ ดี พี สองสองสาม ซี นะคะสี่เอ็ดนะคะ อ่าเบอร์สี่สองหมื่นเก้านี่ อยากขายนะคะลูกค้าอยากให้ลูกค้าได้ใช้งานกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหาผานนะคะนี่เลยไม่ควรพลาดคลิปนี้เพราะว่าราคาถูก มากๆนะคะสำหรับวันนี้กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปสวัสดีจ้า